เรื่องหาราคาพระเครื่องเนี่ยใครก็สามารถรู้ได้ แต่ที่ถูกหลอกเพราะไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า ช่องทางเดียวที่เขาจะหลอกเราได้คือหลอกพระเราเนี่ยไม่แท้ ถ้าเรารู้ว่าพระเราแท้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่โดนหลอก คือเงินที่เขาเสียมาซื้อพระเป็นเงินแท้ก็ต้องได้พระแท้ สวัสดีครับ ผมโอ๊ตบางแพนะครับ ประธานชมรมพระเครื่องเพื่อนพ้องน้องพี่ภาคตะวันตกนะและเจ้าของเพจพระเครื่องสันขวาน
ที่พระที่เรามีเนี่ยพี่เคยบูชามาเนี่ยเคยเจอปาฏิหาริย์อะไรจากพระไหมคะ
เยอะมากครับพระเครื่องที่ที่เป็นพระแท้เขาจะมีพุทธคุณจริงๆ พุทธคุณที่เกิดความเชื่อมั่นคือใครเอาไปใช้ก็ได้พุทธคุณแบบนั้นเขาเรียกว่าการเกิดพุทธคุณแบบซ้ำๆมีอยู่ในพระแท้ทุกองค์นะถ้าพระที่พุทธคุณสูงก็ได้เร็ว พระพุทธคุณน้อยหน่อยก็ได้ช้าหน่อย ถ้ายังไม่มีแฟนใช้พระพุทธคุณดีๆได้เลยนะถ้าเกิดว่าอยากจะถูกหวย ถ้าได้ของดีจริงถูกเลย อันนี้อันนี้มีจริงครับ
ดูพระสักองค์หนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาดูนานแค่ไหนคะถึงรู้ว่าปลอมหรือว่าจริง
เฉลี่ยทั่วไปไม่เกินห้าวินาที วันหนึ่งสามารถดูได้ถึง หนึ่งพัน องค์ครับ
เลนส์ส่องก็คือกล้องจิ๋วๆเนี่ยมีเลนส์ส่องปลอมด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ
แล้วเขาทำขึ้นมาเพื่ออะไรคะ
ขายครับ
ก็คือเอาไปใช้จริงไม่ได้เลย
ใช้ได้ครับ แต่ประสิทธิภาพไม่เท่าของแท้ เดี๋ยวพี่สาธิตให้ดู หนูเห็นดวงไฟไหม
ค่ะ
อืม
ด้านนี้ใหญ่
ค่ะ
ด้านนี้เล็ก
อ๋อค่ะค่ะค่ะใช่ใช่ใช่
เห็นไหม เงาของดวงไฟ จะไม่เท่ากัน
อืม
ถ้าเป็นเลนส์ซ้าย ถ้าเป็นเลนส์กล้องยี่ห้ออื่น หนูเห็นไหม
อืม
สองฝั่งเท่ากัน
อ๋อ
อยากทราบว่าแบบเออจริงๆแล้วทำไมพี่โอถึงทำหลายๆอย่างเกี่ยวกับวงการพระแบบเนี้ยค่ะ
คือยึดหลักการง่ายๆครับ ถูกต้องมากกว่าถูกใจนะ แล้วก็พระแท้คือเงินที่เขาเสียมาซื้อพระเป็นเงินแท้ก็ต้องได้พระแท้ เรื่องหาราคาพระเครื่องเนี่ยใครก็สามารถรู้ได้ แต่ที่ถูกหลอกเพราะไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่า ช่องทางเดียวที่เขาจะหลอกเราได้พระเราเนี่ยไม่แท้จึงซื้อราคาถูกได้ ถ้าเรารู้ว่าพระเราแท้แล้วเนี่ยเราก็จะไม่โดนหลอก แอปเช็คพระทำขึ้นมานะครับ เพื่อทำให้รู้ผลแท้เก๊ เมื่อเรารู้ผลแท้เก๊แล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินสดก็จะได้มั่นใจไม่ถูกหลอก สอง ถ้าเราอยากจะหาพระสักองค์หนึ่งเก็บไว้แขวนไว้ใช้พุทธคุณ ถ้ามั่นใจว่าแท้ก็กล้าแขวน กล้าขอพุทธคุณ สาม จะเก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัติในบ้านในอนาคต ก็กล้าที่จะแยกเก็บรักษาไว้ให้เป็นอย่างดีนะแอปตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อให้เข้าถึงพระทุกองค์ที่มีอยู่ในประเทศนี้ ในสโลแกนที่ว่าง่ายที่สุด ถูกที่สุด เกิดประสิทธิภาพสูงสุด SKCheck พระ อยากจะดูวิธีการเช็คพระติดตามได้ในรายการตีสิบเดย์ครับผม